ก็งานนิทรรศการครั้งนี้เรานำมาสองชิ้นนะคะ เป็นเป็นงานที่แสดงจากนิทรรศการเมื่อตอนต้นปีอะค่ะ ชิ้นแรกก็คือ ชื่อว่า Domestic Passage แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งคือ One Warp Section งานชิ้นแรกเนี่ยเป็นจริงๆเนี่ยมันเริ่มมาจาก ตัว material ที่เราที่เราสนใจนะคะ คือ คือเราสองคนเนี่ยเก็บสะสมหนังสือเก่าไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็เห็น ในเรื่องของความงามของเวลาหนังสือเก่ามันมีรู แล้วมันก็จะมีเหมือนกับเป็น
มันมันแบบเหมือนมันหลุดหลุดร่อนนะคะแล้วก็ตรงตรงสันหนังสือมันเหมือนกับว่ามันมีคราบกาวที่แบบเขาเย็บเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าเออตรงนั้นมันมี
เป็น
texture ที่สวยดีก็เลยเก็บ texture ของของตัวหนังสือเก่าไว้แล้วก็ เอากลับมา เย็บใหม่ในอีกอีกอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะเก็บ texture ของคราบกาวไว้เพราะว่ามันก็แสดงให้เห็นถึงแบบความสวยงามของกาลเวลาที่มันเก่าเก็บอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ค่อยมาทำข้างใน
แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของ
การสร้างพื้นที่
การที่ อืมคือคือคือเราสนใจในเรื่องของพื้นที่ในภายในสมุดอะค่ะว่ามันเป็นว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันแบบอาจจะมีการเข้าไปครอบครองโดยโดยสิ่งอื่นที่ไม่ใช่แค่เรื่องของแบบข้อมูลในการอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วย
อืม ก็เลย
ด้วยลักษณะของการจัดวางเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเอื้อให้คนได้เข้ามา interact กับ
กับ
เหมือนกับเป็นการ
ชิ้นงาน
อ่านในวิธีที่มันแตกต่างออกไปในแต่ละคน
ก็เลยสร้างพื้นที่ใหม่ขึ้นมาในหนังสืออย่างนี้โดยการวิธีก็คือแบบใช้คว้านคว้านออกไปแล้วก็จัดการอย่างที่บอกก็คือเย็บขึ้นมาใหม่แล้วก็เส้นด้ายที่ที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะมาเหมือนกับว่า เขาก็มาครอบครองพื้นที่ใหม่ที่เราสร้างขึ้นไปอีกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อีกชิ้นหนึ่งเป็น ตัดกระดาษเนาะก็คือวิธีการ
อืมเป็นเป็น
โดยการตัดกระดาษแล้วก็
ที่จะ
มันมาจากกับตอนแรกก็เห็นความสวยงามของรังผึ้งหรือรังต่อค่ะที่มันเป็นแบบเหมือน unit เล็กๆแล้วก็เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันแบบไอ้ไอ้การที่มันเป็น unit เล็กๆเนี่ยแล้วมันมารวมตัวกันเยอะๆมันสร้างความแข็งแรงและความยิ่งใหญ่ ในตัวเขาเองทีนี้ก็เลยลอง ลองทดลองกับกระดาษที่ที่เราแบบเป็น
อืม
material ที่เราคุ้นเคยก็เลยลองดูเอ้ยแล้วความบางเบาของกระดาษเนี่ยเมื่อเมื่อถูก จัดการตัดให้อยู่ในรูปฟอร์มนั้นเนี่ยมันก็ยังสร้าง อะไรขึ้นมาได้อีกอะไรเงี้ย
อืม อืมคือเหมือนกับว่ามันเป็นความ ขัดแย้งกันพอสมควรในในเรื่องของธรรมชาติที่มันเป็นการต่อเพิ่มของยูนิตเล็กๆแล้วสร้างขึ้นมาเป็นแบบฟอร์มที่ใหญ่แต่ในขณะที่กระดาษเนี่ยมันเหมือนมันถูกทำให้มันอ่อนแอลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยการที่ค่อยๆตัดออกไป
อื
ตัดพื้นที่ออกไป
แล้วก็จาก skill ที่เราเป็นเหมือนกับเป็น book bindery เป็นห้องเย็บสมุดเนี่ยเราก็เลยนำมันกลับมาอยู่ในพื้นที่ของความเป็นหนังสือ ค่ะ
ก็ มันก็จะมีเรื่องของแสงเงาที่มาตกกระทบอะค่ะก็คือว่า ตรงส่วนนั้นมันก็จะไปสร้างพื้นที่ใหม่ขึ้นมาอีกที่ที่จะเล่นกับกับแสงเงาที่มันตกกระทบอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค